จริงหรือไม่ รักแท้แพ้ใกล้ชิด แต่รักผิดใกล้หมดตัว จริงหรือไม่ เราสู้ได้ทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ จริงหรือไม่ คนจนคนรวยเหมือนกันอยู่อย่าง ทุกข์ใจตอนตังไม่พอ จริงหรือไม่ อยากผอมต้องออกกำลังกาย แต่ถ้าอยากสุขใจต้องออกไปกิน จริงหรือไม่ แฟนเก่าก็เหมือนข้อสอบ มองทีไรก็อยากกลับไปทำใหม่ จริงหรือไม่ การนอนคือการชาร์จแบต แต่ตื่นมาอีกที แบตยังหมดเหมือนเดิม จริงหรือไม่ คนมีแฟนกับคนไม่มีแฟน บางทีก็เหมือนกัน คือไม่มีเงิน จริงหรือไม่ การลอกการบ้าน การลอกข้อสอบเพื่อน มันคือความไว้วางใจขั้นสูงสุด จริงหรือไม่ คำว่าลด 50% ทำให้เราอยากซื้อเฉย
คลิปดีมีฮา